ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เกมมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก ระบบ gameplay รวมถึงแนวเกม อีกทั้งยังมีร้านค้าขายเกมแบบดิจิตอลที่ทำให้สะดวกในการซื้อ แล้วในปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบเล่นเกมแนวไหนกัน แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมเล่นบนแพลตฟอร์มไหน โดยเราจะตั้งสมมติฐาน 4 ข้อ นั่นก็คือ 1. ถ้าเกมมีระบบการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ จะทำให้ผู้คนสนใจกันมากขึ้น 2. ถ้าเกมมีแนวธีมที่น่าสนใจ จะทำให้คนหันมาสนใจกันมากขึ้น 3. ถ้าแพลตฟอร์มนั้นมีเกมหลายราคาก็จะทำให้คนหันมาใช้แพลตฟอร์มนั้นกันมากขึ้น 4. ถ้าแพลตฟอร์มนั้นมีเกมให้เลือกเล่นเยอะ จะทำให้คนสนใจกันมากขึ้น เพื่อพิสูจน์สมมติฐานนี้ ผมจึงออกแบบสอบถามเรื่องแนวเกมที่คุณชอบเล่น ผ่าน Google Form แล้วแชร์บนโลกอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เนี่ยเราได้ผลสำรวจออกมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมาอภิปรายกันเลย จากผลสำรวจทั้งหมด 507 คนที่ตอบแบบสอบถามโดยมีจำนวนตัวอย่างเป็น เพศ ชาย 320 คน เท่ากับ 63.1% หญิง 180 คน เท่ากับ 35.5% อายุ 19-24 ปี 269 คน เท่ากับ 53.1% 25-30 ปี 99 คน เท่ากับ 19.5% 16-18 ปี 90 คน เท่ากับ 17.8% 13-15 ปี 27 คน เท่ากับ 5.3% 31 ปีขึ้นไป 16 คน 3.2% และ 8-12 ปี 6 คน เท่ากับ 1.2% อาชีพ นักเรียนหรือนักศึกษา 326 คน เท่ากับ 64.3% รับจ้างทั่วไปหรือพนักงานทั่วไป 130 คน เท่ากับ 6% ทำธุรกิจของตนเองหรือฟรีแลนซ์ 44 คน เท่ากับ 8.7% ข้าราชการ 7 คน เท่ากับ 1.4% รายได้ต่อเดือน น้อยกว่า 8,000 บาท 264 คน เท่ากับ 52.2% 15,000 บาท ถึง 25,000 บาท 107 คน เท่ากับ 21.1% 8,000 บาท ถึง 15,000 บาท 88 คน เท่ากับ 17.4% 25,000 บาท ถึง 30,000 บาท 34 คน ถึง เท่ากับ 6.7% มากกว่า 30,000 บาท 13 คน เท่ากับ 2.6% โดยส่วนใหญ่คุณเลือกซื้อเกมในราคาเท่าไหร่ 500 บาท ถึง 1,000 บาท 147 คน เท่ากับ 29.4% ต่ำกว่า 100 หรือฟรี 116 คน เท่ากับ 23.2% 300 ถึง 500 บาท 97 คน เท่ากับ 19.4% 100 บาท ถึง 300 บาท 68 คน เท่ากับ 13.6% 1,000 ถึง 2,000 บาท 64 คน เท่ากับ 12.8% มากกว่า 2,000 18 คน เท่ากับ 1.6% แนวเกมที่ชอบเล่นมากที่สุด FPS 103 คน เท่ากับ 20.3% Action 97 คน เท่ากับ 19.1% MOBA 96 คน เท่ากับ 18.9% Adventure 80 คน เท่ากับ 15.8% เหตุผลที่ชอบเกมแนวนี้เพราะอะไร ระบบการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ 331 คน เท่ากับ 65.3% เล่นได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อ 287 คน เท่ากับ 56.6% จำนวนคนที่เล่นในเกม 210 คน เท่ากับ 41.4% แนวธีมของเกมมีความน่าสนใจ 151 คน เท่ากับ 31.2% อีเวนต์พิเศษภายในเกม 145 คน เท่ากับ 28.6% คุณเล่นในแพลตฟอร์มไหน PC 268 คน เท่ากับ 52.9% Mobile 192 คน เท่ากับ 37.9% คอนโซล 47 คน เท่ากับ 9.3% อันนี้ผมขอชี้แจงก่อนนะครับว่าทำไมจำนวนคนตอบถึงน้อยจังเลย คืออย่างนี้ครับ คนที่เลือกแพลตฟอร์ม PC เนี่ยมันจะพาไปหน้าคำถามที่เกี่ยวกับ PC ส่วนคนที่เลือกแพลตฟอร์มคอนโซลก็จะพาไปหน้าคำถามที่เกี่ยวกับคอนโซล ส่วนคนที่เลือกแพลตฟอร์ม mobile ก็จะพาคุณเนี่ยไปหน้าคำถามที่เกี่ยวกับ mobile โดยผมเนี่ยจะเลือกเหตุผลที่ดีที่สุดหรือเหตุผลส่วนใหญ่เพื่อบ่งบอกข้อดีของแพลตฟอร์มนั้นให้คนเลือกตอบกันนะครับ เรามาดูเหตุผลของคนที่เลือกเล่นบนแพลตฟอร์ม PC กันนะครับ มีเกมหลายราคา 184 คน เท่ากับ 69.2% มีเกมให้เลือกเล่นเยอะ 168 คน เท่ากับ 63.2% มีกราฟิกที่ดีกว่า 125 คน เท่ากับ 47% มีร้านค้าให้เลือกซื้อเยอะ 88 คน เท่ากับ 33.1% ส่วนใหญ่ซื้อเกมผ่านร้านค้าไหน Steam 237 คน เท่ากับ 90.1% Epic Games Store 91 คน เท่ากับ 34.6% Origin 74 คน เท่ากับ 28.1% Uplay 59 คน เท่ากับ 22.4% เหตุผลที่เลือกซื้อเกมในร้านค้านี้เพราะอะไร โปรโมชั่นของร้านค้า 175 คน เท่ากับ 66.8% ใช้งานง่าย 167 คน เท่ากับ 63.7% ความนิยมของร้านค้า 133 คน เท่ากับ 50.8% ความน่าเชื่อถือ 106 คน เท่ากับ 40.5% เหตุผลทางฝั่งของคนที่เลือกคอนโซล เล่นเกมได้ลื่นไหลแม้จะซื้อตัวเครื่องมานาน 39 คน เท่ากับ 84.8% เกม Exclusive ที่มีความโดดเด่น 34 คน เท่ากับ 73.9% เครื่องเกมมีราคาถูก 29 คน เท่ากับ 63% เหตุผลทางฝั่งโมบาย พกพาง่าย 166 คน เท่ากับ 87.8% มีเกมโหลดฟรี 122 คน เท่ากับ 64.6% มีเกมให้เล่นหลากหลาย 80 คน เท่ากับ 42.3% มีคนเล่นเกมมือถือเยอะ 64 คน เท่ากับ 33.9% เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย 34.9% จากผลที่ได้มานั้นทำให้เราเนี่ยสามารถตอบคำถามสมมติฐานที่เราตั้งไว้ โอเค เรามาตอบข้อแรกก่อน 1. ถ้าเกมมีระบบการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์จะทำให้ผู้คนสนใจกันมากขึ้น ข้อนี้เนี่ยมีคนเห็นด้วยจำนวน 331 คน เท่ากับ 65.3% เพราะฉะนั้นสมมติฐานนี้เป็นจริง 2. ถ้าเกมมีแนวธีมที่น่าสนใจจะทำให้คนหันมาสนใจกันมากขึ้น ข้อนี้มีคนเห็นด้วยแค่ 31.2% หรือเท่ากับ 158 คน เพราะฉะนั้นสมมติฐานนี้ไม่เป็นจริง 3. ถ้าแพลตฟอร์มนั้นมีเกมหลายราคา ก็จะทำให้คนหันมาใช้แพลตฟอร์มนั้นกันมากขึ้น ข้อนี้มีคนเห็นด้วย 184 คน หรือ 69.2% นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คนเลือกแพลตฟอร์ม PC กันเยอะ เพราะฉะนั้นสมมติฐานข้อนี้เป็นจริง 4. ถ้าแพลตฟอร์มนั้นมีเกมให้เลือกเล่นเยอะจะทำให้คนสนใจกันมากขึ้น ข้อนี้มีคนเห็นด้วย 118 คน เท่ากับ 63.2% นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนเล่นบนแพลตฟอร์ม PC กันเยอะ เพราะฉะนั้นสมมติฐานข้อนี้เป็นจริง จากผลสรุปที่ได้มานั้นเนี่ย คุณผู้ชมก็สามารถนำข้อมูลนี้ไปเสนอให้กับบริษัทในวงการเกม ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาเกม ร้านค้าขายเกม หรือคนที่กำลังสนใจที่จะสร้างเกมนะครับ เพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขให้ตอบโจทย์ผู้เล่นได้มากขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย